ครับผมวันนี้อดีตหมู่บ้านเสื้อแดงนะครับเราได้เชิญประชุมกันทั้ง4ภาคไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้เพื่อออกมาประชุมกันหารือว่าวันนี้ม็อบ 15 สิงหาคมของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อที่จะออกไปนะครับไปเรียกร้องไล่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจริงแท้ที่จริงแล้วนะครับเป็นม็อบล้มเจ้าถ้าเขาไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ครับเขาก็ต่อเนื่องกันไปต่อนะครับเป็นการ ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์และที่ผ่านมานะครับเราเลยอยากออกมา เตือนพี่น้องออกมาขอร้องพี่น้องคนเสื้อแดงและอดีตเสื้อแดงนะครับที่เคยร่วมอุดมการณ์มาตั้งแต่ปี 2553 54 55 จนมาถึง 56 ที่ผ่านมาเราเจออะไรกันบ้างเราบอบช้ำอะไรบ้างเราเจ็บปวดอะไรกันบ้างนะครับแต่นะครับแกนนำสู้แล้วรวย แกนนำสู้ไปมีเงินมีทองรถมีบ้านมีอะไรเยอะแต่ มวลชนนะครับผมได้มีโอกาสเดินทางลงไปพบกับพี่น้องในพื้นที่ต่างๆพบพี่น้องครับว่าคนที่เคยเจอคดียังติดคุกอยู่ คนที่หนีคดีก็ยังอยู่ต่างประเทศเพื่อนบ้านอยู่ บางคนบ้านแตกสลายขาดนะครับแล้วถามว่าที่ผ่านมาใครมาดูแลกันบ้างก็ไม่มี นะครับหลายๆภาควันนี้เราได้เดินทางมาทั้งภาคใต้ภาคเหนือนะครับแล้วก็ภาคกลางมาร่วมประชุมกันเราได้ส่งสัญญาณไปถึงอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงและคนเสื้อแดงเราว่าวันที่ 15 สิงหาคมเราอยากไปร่วมกิจกรรม เราได้ส่งสัญญาณไปถึงจังหวัดต่างๆครับว่าวันที่ 15 สิงหาอย่าทำกิจกรรมใดๆทั้งสิ้น เพราะเป็นเพียงนะครับวลีเก่าๆของคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อบอกว่าต้องการออกมาไล่เผด็จการ มาเรียกร้องประชาธิปไตยแล้วไล่เผด็จการวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาจากการเลือกตั้ง วันนี้พวกเราถือว่าเราได้ประชาธิปไตยแล้ว แต่เขายังมีวลีเดิมๆอยู่เพราะอะไรครับเพราะจริงๆแล้วเขาต้องการที่จะเชื่อมโยงต่อเป็นการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เขาต้องการล้มคำว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข วันนี้พวกเราอดีตหมู่บ้านเสื้อแดงอดีตผู้รักประชาธิปไตย วันนี้พวกเรากลุ่มเกษตรกรมาร่วมกันเพื่อออกมาต่อต้านว่า 15 สิงหาคมที่จะถึงนี้พวกเราไม่ไปร่วมม็อบของคุณณัฐวุฒิอย่างเด็ดขาด ถ้าเขาไปร่วมวันนี้เราก็ต้องเจออะไรหลายๆอย่าง เราเจ็บปวดมานานแล้ว พี่น้องเห็นไหมครับตลอดระยะเวลาเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา โดยเฉพาะม็อบ 7 สิงหา ม็อบนะครับแต่ละวันเมื่อวานวันก่อน สุดท้ายของการปิดท้ายม็อบก็นั่นคือการเผาบ้านเผาเมือง คุณณัฐวุฒิเคยบอกแล้วครับว่าเผาเลยเผาเลยเผาเลย ผมรับผิดชอบเองวันนี้เคยรับผิดชอบไหม ในจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเดินทางไปพบกับผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่งที่ติดคุกอยู่ที่เรือนจำอุดร จากข้อหาคดีเผาศาลากลางอุดร ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเลย วันนี้นะครับอยากฝากไปถึง พี่น้องประชาชนที่จะออกมาร่วมม็อบ15 สิงหาครับ เจ็บแล้วพวกเราต้องจำอย่ามาให้ท้ายกับแกนนำสู้และรวยครับพวกเรายืนยันครับว่า15 สิงหาคมนี้พวกเราไม่ไปร่วมกระบวนการม็อบล้มเจ้าอย่างเด็ดขาดครับ